อร่อยไหม เดี๋ยวนี้ไม่กลัวเลยเหรอ มารอกินข้าวเลยเหรอพ่อส้มเหรอ บ้านนี้ใจดีเหรอคะ ส้มทำอีน้องใจท้องอีกหรือเปล่าเนี่ยไงส้ม ฮะ ตัวเบ้อเริ่มเบ้อเริ่มเลยเด็กคนนี้เนี่ย ดูสะพานว่าใหญ่แล้วมันก็ใหญ่กว่าจะใหญ่เท่าสะพานแล้วส้ม แม่กินก็อย่าพูดมาก <laughs> มันเป็นความสุข มานอนรอเลยนอนเหงาหงอยเศร้าซึมเลยเหรอ เดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้วเนี่ย ทำไมส้มไม่กลัวแล้ว นอนรอมากินน้ำรอเลย มาถึงไม่มีข้าวกิน หงอยเหงาเศร้าซึม ส้มพุงหนูยังกับคนท้องเลยนะ ท้องได้ไงล่ะหนูเป็นผู้ชาย หนูเป็นเด็กผู้ชายนะแม่ หนูเป็นผู้ชายนะแม่ กินให้หมดนะ อย่าให้มันเหลือนะ ชอบหลายป่ะส้ม ถ่ายตรงนี้เหมือนผอมจริงตัวเริ่มเลยพุงยื่นพุงยาว พุงใหญ่มากพุงกะทิ จับได้ไหมเนี่ยแม่จับได้ไหมเนี่ย แม่จับตัวได้ไหมส้มอาบน้ำไหมเดี๋ยวอาบให้ อาบไหม ส้มอาบน้ำไหมกินให้หมดนะ หิวมากไหม เมื่อคืนตี 3กล้ามาขอข้าวกินเนาะ กินให้หมดลูก ตัวเบ้อเริ่มเลยไอ้กาฟิล มีหน้าแหละไอ้น้องลาบไม่ตัวเบ้อเริ่มเลยเหมือนพ่อนี่เอง โตมาจะเหมือนหนูหรือเปล่าเนี่ย ไปตายเลย ประมาณกี่โลเลยก็ไอ้ส้มเนี่ย5 โล 6 โล เด็กตัวใหญ่มาก แซ่บมากเลยเหรอ กินให้หมด ส้มกินให้หมดเลยนะ อิ่มแล้วเหรอ ดูไอ้ส้ม เดี๋ยวมึงจะโดนซ้อม